มีไฟกระพริบ บอกให้รู้ว่าตู้นี้มาแล้วนะ หาที่นั่งที่เทรนสีฟ้า
นั่งที่เป็นสีฟ้าแล้วสะดวกสุดนะครับ ตรงนี้ก็มีคน ตอนนี้คือ อยู่บนรถไฟกันพอสมควรนะครับ ถึงแล้วนะ เดี๋ยวเราลงสถานีอันนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเราไปต่ออีกสถานี ขึ้นปะ
สายสีแดง
ขึ้นสายสีแดงต่อนะครับ ให้สังเกตตรงนี้นะครับ ตัว อาร์ นะ มันจะมีสี ไปแล้วครับ เดี๋ยวเราว่านต่อครับ ให้ดู ระเบียบมากนะครับที่นี่สังเกตนะครับ เพื่อนๆว่าคนที่เขารีบเขาจะเดินซ้ายหมดเลยครับรีบ